สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยโลกล่าของเราแล้วนะครับผม มาทุกคนวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ครับผมต้อนรับวันหยุดนะ ซึ่งไม่ค่อยได้หยุดหรอกชีวิตชีวิตเจ้าของกิจการอย่างผมนะ ก็ต้องเติมเกมนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องฝากร้านเลยนะครับผมก็ใครที่อยากเติมเกม ROV หรือเกมอื่นๆนะครับผม ROV เนี่ยรับแต่ทางแชทรับแต่ ROV นะครับ ทักไปเลยที่เพจ Facebook Gor Or For นะ ขั้นต่ำหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทครับ ส่วนใครอยากเติมหลาย ๆ เกมหลาย ๆ ไอ ดี ขั้นต่ำยิบยิบย่อย ๆ อะไรไงครับ ก็มีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ gororfor.com นะครับ หลังโอนเงิน ห้า นาทีปุ๊บคูปอง หรือว่าของต่าง ๆ จะเด้งเข้าไปใน ไอ ดี เกมของพวกคุณเลยนะครับผม มาวันนี้เราจะมารีวิวกล่องสงกรานต์เก้าคูปอง รับปืนฉีดน้ำสูงสุด หนึ่งร้อย ชิ้นยักคู่ แล้วก็สะสมแลกรางวัลในร้านค้า แล้วก็พิเศษสุดๆเลย กล่องน้ำกระจายข้างๆเนี่ยคือ สิบ กล่อง สี่สิบเก้า คือปกติราคาเต็ม เก้าสิบ ไม่ขายแล้วขาย สี่สิบเก้า ตรงนี้นะครับผมอ่ะไปส่อง rate กันเลยครับ อืม rate ของปืนฉีดน้ำ สามสิบ ถือออกกรอบโปรไฟล์กรอบโปรไฟล์กับ skin ก่อน ศูนย์จุดสี่ ก็ก็ไม่แย่นะ สมมติผมซื้อร้อยกล่องก็มีโอกาส แบบเกือบเกือบได้สักอย่างหนึ่งไงนึกออกไหมแต่ว่าวันนี้ผมอยากได้กรอบอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ปืนฉีดน้ำสามถึงสามสิบถึงหนึ่งร้อยโห ศูนย์จุดสอง น้อยกว่า skin อีกเหรอปืนฉีดน้ำสามสิบนี้มีค่าน้อยกว่า skin อีกเหรอโอ้โหแล้วก็หนึ่งถึงสิบอันครับ ได้ไปยาวๆแน่นอนนะครับผมอ่ะไปแล้วก็ใครที่อยากอัปเกรด skin ก็มีลงคลิปไปแล้วนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าไม่ต้องรีบไว้วันสุดท้าย login เอาของขวัญต่างๆนะครับ และที่สำคัญสุดคือวันนี้วันนี้วันที่สิบเก้าพวก skin collab ของชื่ออะไรอ่ะจูจูสึไคเซนจะออกแล้วนะ มีเพนกับมีไวโอเลตนะครับผมก็ราคา range อยู่ที่หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบบาท สองพันสี่ร้อยแปดสิบ คูปอง หรือว่าจะเป็น สองพันสองร้อยยี่สิบ บาท สองพันแปดร้อยห้าสิบ คูปอง ก็อยู่ใน range นี้แหละ คือถ้าสรุปเลยว่ามีตังสองพันสองร้อยเนี่ย ได้แน่นอนหนึ่ง skin นะครับผม อ่ะ วันนี้วันสุดท้ายนะ ก่อนเที่ยงคืนนะครับผม อย่ามาทักเที่ยงคืน เอ่อ ห้าทุ่มห้าสิบห้านะ มันจะไม่ทันเอาลูก ลูกเติมตั้งแต่กลางวันเลยนะครับผม มา กล่องสงกรานต์วันนี้ผมซื้อก่อน ผมซื้อก่อนแพ็คนี้นะครับผม แล้วก็ อุ๊ย เปิดเลยได้สิบ เศร้าจัด ผมกำลังจะบอกว่าผมอาจจะซื้อให้ครบร้อยกล่องก่อนเว้ย แล้วค่อยเปิด อ่ะ เพราะฉะนั้น เก้าสิบ เก้าสิบ อีกเก้าสิบ เมื่อกี้ได้สิบแล้วนะ ได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมค่อยไปบริหารทรัพยากรไป โอ้โห เก้าสิบ นี่คือรูดเกือบสุดปอกนะครับผม ไป เก้าสิบ กล่องไม่ลำไยเปิดทีเดียวเลย นะโม เก้าสิบ เฮีย จริงปะเนี่ย เก้าสิบได้เก้าสิบหก จริงปะเนี่ย เกิน โอ้โห โอ้โห ทุกคน ทุกคนก็คิดเอาเอง คิดเอาเอง คิดเอาเองเลยนะครับผม มันเกินไป มันเกินไปนิดนึงนะ ก็เป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วที่จะเจ็บให้ทุกคนดู เดี๋ยวผมขออนุญาต มัน มัน มันยังไม่ลงร้อยสิบอ่ะดิ ผมขออนุญาตต่ออีก มันอีกสี่สิบกล่องอ่ะ สี่สิบกล่อง ไม่ได้ ไม่ได้ เออ อ่ะ สามสิบ สามสิบห้ากล่อง อ่ะ นี่สามสิบห้ากล่องให้ดู โอ้โห ผมต้องการหนึ่งร้อยสิบอ่ะ สามสิบห้ากล่อง ตรงนี้นะครับ สามสิบห้ากล่องจัดไป ไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มเลย โอ้ โอ้โห ทีอย่างงี้ได้สี่สิบ อืม โอเค happy นะ สามสิบห้า ได้สี่สิบหก หนึ่งร้อย ได้เก้าสิบหก คาริน กลินน่า
As high as the mountain.
เอาเราไปเยอะเกินนะครับผม โอเค มาขอไปแลกเปลี่ยนสาม skin นะครับผม ต้องเลือกอีกแล้ว เวลาบีบหัวใจต้องเลือกอีกแล้วนะครับ จริงๆไม่ต้องสุ่มเพิ่มก็ได้นี่ว่า เอาตัวนี้ก็ได้นี่ว่า ไม่เอาไม่เอา ไม่เป็นไร อืม ผมเอา skin ล่างๆสามอันนะ เอา <coughs> อันนี้ก่อนแล้วกัน นี่
I will stop at nothing.
มันเล่นเวเลสนะ แต่จริงๆมันมีเวเลสตุดจงตุดจีนเยอะแยะมั่วซั่วไปหมดแล้วนะ ลืมนะครับผม ไอรีมันก็น่าจะมีสวยๆไปละ เอ่อ เอา ทาร่าแล้วกันไป
พละกำลังเป็นรากฐานของ
เอือ โอ้โห ชีวิต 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 เอาทอนไปเลยอีกอันหนึ่งนะครับผม ให้มาเกิน แล้วทอนไป
Different target, different tricks. I've got something for everybody.
ปุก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 ครับผม นี่สวยงามตรงนี้นะครับผม ก็มีเลทกันให้ดูเต็มที่นะครับผม แล้วสำหรับพรุ่งนี้นะจะมีวงแหวนมิราเคิลนะครับผม ที่มันเป็น skin มีของมีน่านะครับผม เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ skin นี้นะครับผม ฟูมูลนากาที่จะเข้ามานะครับผมก็ทางร้านก็ถ้าใครถ้าใครอยากสุ่มอยู่แล้วนะครับ ก็ก็ติดต่อมาได้เดี๋ยวเติมให้ในราคาต้นทุนนะในการสุ่ม เข้าใจว่าจะได้ใช้ประมาณแบบ พันคือผมว่าแบบพันสี่ร้อยห้าสิบอะพันแปดร้อยหกสิบคูปองน่าจะพอ คือแต่จริงๆผมอยากให้เติมไว้สองแพ็คเลย เพราะไหนๆคุณได้ต้นทุนอยู่แล้วนะ เออสำหรับใครที่จะสุ่มนะครับ ก็ติดต่อได้รับหนึ่งคนที่เร็วที่สุด และเคยเป็นลูกค้าที่ร้าน Gor Or For เท่านั้นนะครับผม อ่ะ โอเค วันนี้หมดแล้วครับ กิจกรรมของช่อง Gor Or For นะ พรุ่งนี้ก็มีรีวิววงแหวนนะ ก็จะรีบรีบทำครับผม แล้วก็ถ้าใครชอบครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ วันนี้ตอนช่วงดึกๆ ช่วง สองทุ่มนะ มีไลฟ์ Golden Spatula อีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้เจอกับ เค โอ แอล นะ มีแม่แดนนะ มีไมอามี่นะ มีแบบ แล้วก็ช่องอื่นๆต่างๆนะครับ อีมีแบบสายแร็กนาร็อกก็จะมี Apologize Channel นะครับผมที่จะมาฟาดฟันนะ โอเค วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ว้าว